ครับพี่น้องครับ ถ้าเราอยากจะเห็นประเทศไทยดีขึ้นนะ ภารกิจที่จะต้องทำเนี่ยจริงๆก็มีหลายด้าน แต่ว่า ดูเหมือนว่าจะมีการตกผลึก ในกลุ่มคนรุ่นใหม่แล้วก็ หลายๆคนที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงนะว่า สามอย่างหลักๆที่เป็นก้าวย่างที่ต้องทำให้สำเร็จนะก็เป็นที่มาของเรื่องสามนิ้วนะ สามนิ้วที่ว่านี่ก็คือหนึ่งเนี่ยนะ เอาประยุทธ์และคสช.ออกไป นะครับ สองเนี่ยไปแตะในเรื่องของรัฐธรรมนูญเขียนรัฐธรรมนูญกันใหม่คสช.อยู่เขียนรัฐธรรมนูญลำบากเพราะเขาคุมทั้งสภาคุมทั้งอำนาจในการบริหาร แล้วตุลาการเองนะก็มีเครือข่ายที่ดูแล้วเนี่ย ตุลาการปกติวันนี้ก็บิดเบี้ยวอย่างกรณีของแตงโมนะ ถ้าเป็นตุลาการระดับที่ดูกลไกอำนาจรัฐเนี่ย ยิ่งหวังไม่ได้เลยนะสวเข้าไปคาอยู่ในสภาเพราะฉะนั้นภารกิจที่สองก็คือว่าต้อง รื้อรัฐธรรมนูญและก็กฎหมายลูกรวมถึงกลไกคสช.ทั้งหมดให้ออกไป นะครับ ภารกิจที่3ก็คือให้สถาบันปฏิรูปตัวเองสถาบันกษัตริย์ นั่นก็เป็นเพราะว่าไอ้คนเหล่านี้ที่มันอยู่ในอำนาจยึดอำนาจ นะ มันอ้างว่าจงรักภักดีปกป้องสถาบัน สถาบันเองนะครับก็อยู่ในฐานะที่ นะ ก็ต้องพึ่งคนเหล่านี้เรียกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าทหารอยู่ในการเมืองอ้างว่า ทำเพื่อปกป้องสถาบันกษัตริย์นะกษัตริย์ก็อำนวยอวยความสะดวกให้นะ อำนวยความสะดวกให้ ส่วนข้างล่างก็อำนวยอวยนะ ให้ได้ทุกอย่างตามที่มีพระราชประสงค์ว่างั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย นอกจากเอาคสช.ออกจากการเมืองกำจัดกลไกเครือข่ายของทหารแล้วเนี่ย ต้องเขียนกฎกติกาใหม่ นะไอ้ที่มันรกรุงรังแล้วก็เป็นไปเพื่อสืบทอดอำนาจของคสช.เนี่ยต้องออกไป แต่วันนี้นะครับคสช.ก็ยังไม่ออกไป กลไกอำนาจในเชิงกฎหมายในเชิงตัวบุคคล ตัววัฒนธรรมองค์กร แล้วก็องค์ประกอบอื่นๆไม่ว่าจะเป็นมวลชนสื่อสารมวลชนเนี่ยมันยังอยู่กันครบเอาคสช.ออกไม่ง่าย ไปแตะที่สถาบันกษัตริย์วันนี้เนี่ยยิ่งเห็นเลยว่าสถาบันกษัตริย์ไม่ยอมให้แตะต้องอะไรเลยนะ ไม่ได้เลย พยายามจะรุกกลับ นะกดในส่วนที่จะต้องรุกคืบไปข้างหน้าให้อยู่เสร็จแล้วก็จะสร้างบารมีอันนี้ผมได้สรุปให้พี่น้องเห็นเยอะ แต่วัตถุประสงค์การทำคลิปสั้นๆตรงนี้ เพื่อจะมาเตือนสติว่าที่คุณอยากได้3นิ้วนะ สิ่งแรกจำเป็นต้องทำ ผ่านมา2 ปีวิ่งไล่ลุงตั้งแต่ปี 2019 นะ 20 21 22 จะ3 ปีไม่สำเร็จ ไม่ได้วิ่งจริงจังก็ไปทะลุวังไปทะลุกำแพงอะไรกันนู่น นะ แล้ววันนี้ พอรื้อฟื้นวันที่ 11 ที่ผ่านมา ว่าจะไล่ประยุทธ์เป็นไงครับมันเริ่มใช้กำลังทันที สิ่งที่เราเห็นวันนี้นักวิเคราะห์ทางการเมืองเนี่ยนะ หลังจากที่คุณชัชชาติขึ้นมาเนี่ยเราเห็นกันชัดว่าพวกนี้ร้อนตัวคสช.ร้อนตัวเพราะมีตัวเปรียบเทียบเมื่อก่อนก็ถือแถไทยๆนะ วันนี้คุณชัชชาติขึ้นมาปุ๊บเนี่ยความหวังมีเลยฝนตกที่กรุงเทพน้ำไม่ท่วม นะเพราะไปลอกคลองลอกอะไรแล้วแก้ปัญหาตรงจุดเขี่ยทะลุ แล้วยังมีอะไรดีๆเกิดขึ้นทำงานไม่ถึง10 วันก่อนจะลาไป8 วัน ประยุทธ์อยู่มา8 ปีเนี่ยนะผลงานอะไรไม่ปรากฏแต่กระนั้นก็ตามความพยายามที่อยู่ในอำนาจของประยุทธ์และคสช.นะเราเห็นกันชัดพวกนี้ไม่ไป เขาเรียก old soldiers never die เขาไม่ยอมไปหรอก เพราะฉะนั้นวันนี้นะการเอาคสช.ออกจากการเมืองเอาทหารแก่ออกจากการเมือง รวมทั้งปลดล็อกนะปลดเอากลไกโครงสร้างอำนาจที่เขาวางเอาไว้นะทั้งที่เป็นกฎหมายตัวบุคคล ต้องทำ ที่การจะทำให้สำเร็จในท่านหนึ่งคสช.ยังออกไปไม่ได้เนี่ย จะหวัง2 3เนี่ยมันยากมาก ผมได้พูดมานานแต่คนไม่เห็นความสำคัญก็บอกว่าเดี๋ยวกลัวคนจะลืมเรื่องนิ้วที่3นะก็สเปะสปะแล้วไม่เคยรวมตัวกันจริงจังวันนี้นะ ผมบอกได้เลยว่าถ้าเรานะกลุ่มที่จะออกไปขับไล่นะจะโดนปราบอย่างหนัก ถ้าตั้งใจจะขับไล่ให้สำเร็จเนี่ย ต้องคิดต้องวางแผนเอาประสบการณ์คนเสื้อแดงมาประมวล คิดวิธีการเอาดูบทเรียนของกปปส.เราไม่มีนะองค์ประกอบเหมือนกปปส.นะ แต่ถ้าจะทำให้มันสำเร็จเนี่ย นะคิดการให้ดีกฎหมายคือตัวอุปสรรค กำลังทั้งพลตำรวจแล้วก็ทหารก็คือตัวหนักขึ้นไปอีก ถ้าขบวนไล่ประยุทธ์ประวิตร ยังมีขบวนของ นะสถาบันกษัตริย์เข้ามาด้วยนะ เอามาปนกันนะ ประยุทธ์ประวิตรมันก็จะรวบเอามาเป็นประเด็นสำหรับการปราบแบบนะ อร่อยมืออร่อยปากเหมือนที่เคยทำกับคนเสื้อแดง เขาพยายามจะยัดเยียดสิ่งเหล่านี้เป็นผู้ก่อการร้ายเป็นพวกแบ่งแยกดินแดนพวกล้มสถาบัน ถ้าจะล้มประยุทธ์ประวิตรนะ วิธีการจะทำให้ได้ไปคิดเอาโจทย์มันเป็นอย่างนี้ จะทำยังไง แต่ถ้าวิธีการนอกสภาทำไม่ได้นะ ก็ต้องบอกเอาไว้เลยว่าผมนี่มองเผื่อไว้ไม่เชื่อน้ำยาพวกเราที่เป็นม็อบทั้งหลายถ้านักการเมืองเขาไม่เอาด้วยเนี่ย ถ้าทางจะไปไม่รอดแต่ถ้ารอดเนี่ยดี ผมจะช่วยหนุนช่วยเสริม ให้กำลังพลต่างๆเข้าไปช่วยเหลือแต่ต้องมีแผนที่ดีกว่าคนเสื้อแดง มีแผนการที่รอบคอบรัดกุมแล้วมีที่มาที่ไปแล้วก็ให้สำเร็จ นะแต่ม็อบเนี่ย ถ้าไม่วางแผนดีเนี่ยที่สุดก็ลงเอยด้วยการถูกปราบ ถ้าใช้ความรุนแรงยกระดับมันก็จะไปผิดกฎหมาย นะแพ้แล้วก็จะเข้าคุกกันเพราะฉะนั้นถ้าจะคิดจะทำมันต้องดีกว่าคนเสื้อแดงดีกว่ากปปส.ดีกว่าพันธมิตร นี่เอาไปคิดกันเอง แต่ถ้าสมมติว่าเรื่องของม็อบเนี่ยไม่มีปัญญาทำได้นะ สิ่งที่ผม ฝากให้คิดไว้เลยก็คือว่าเตรียมการไว้เลย สภาประชาชนทั้งหลายที่เราสร้างกันเอาไว้เนี่ย วันนี้ นะครับสำเร็จไม่สำเร็จแค่ไหนไม่รู้แต่ว่า นะจะทิ้งชื่อสภาประชาชนไปก่อนก็ได้นะเอาวางไว้แล้วก็ทำกันต่อไปแต่ว่าวาระเบื้องต้นเนี่ย ตั้งคณะดำเนินการกันใหม่ นะครับเอาคสช.ออกจากการเมือง เอาทหารแก่ออกจากการเมือง โดยสันติวิธีนี้แปลว่าเราจะร่วมกันร่วมไม้ร่วมมือกันทำทุกวิถีทางที่เป็นไปตามกรอบกติกากฎหมายบ้านเมือง นะเช่นการโฆษณา การประชาสัมพันธ์การรณรงค์ เราจะต้องไม่ให้ พรรคที่คสช.นะเป็นเจ้าของ ซึ่งก็มาจากเงินภาษีอากรประชาชนนั่นแหละ ได้กลับเข้าสภาอีก แล้วถ้าจะดีกว่านั้นอีกก็คือพรรคที่สนับสนุนคสช.กินหอมตอมม่วนกับคสช.อย่างภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ แล้วก็ชาติไทยพัฒนา พรรคเหล่านี้เราจะต้องถือว่าเป็นศัตรูกับระบอบประชาธิปไตย นะพรรคไม่มีอุดมการณ์ต้องให้มัน นะเล็กมันหดลงอย่าให้มันขยาย สิ่งเหล่านี้บางคนบอกว่าโอ๊ยนะไปมันก็ไม่ชนะอยู่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะคิดนิ้วที่สามลัดไปนิ้วที่สามไม่ใช่ไม่ทำก็ทำไปสิ ทำให้มันหนักทำให้มันได้ผล แต่ว่าถ้าต้องการให้นิ้วแรกสำเร็จเนี่ยนะคสช.จากการเมืองเนี่ย ถ้าลุกขึ้นมาจัดม็อบขับไล่ไม่สำเร็จแต่ผมหวังว่าจะทำให้สำเร็จได้ แต่มันไม่ยอมขนาดแค่เอาประยุทธ์ออกเนี่ย ก็อาจจะถึงเลือดถึงเนื้อ ทำต้องทำจริง ถ้ามันไม่ได้การเลือกตั้งมาก่อนเนี่ย เราจะแพ้การเลือกตั้งและปล่อยพวกนี้กลับสู่การเมืองอีกไม่ได้เพราะนั้นแปลว่าเราแพ้จริงๆแปลว่าพลังฝั่งที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงเป็นประชาธิปไตยเนี่ย ถ้านักการเมืองเขาไม่เอาด้วยเราไม่มีพลังอะไรเลยนะมันถ้าอยากจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินเนี่ยพวกเราก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับที่จะต้องทำจริงจังคิดจริงทำจริง อย่าเอาแต่คิดนะพูด หวัง โดยที่นะไม่สามารถจะทำอะไรได้ เป็นแก่นเป็นสารจริงๆแล้วเอาภารกิจมารวมมาปนกันไปหมด รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนวันนี้นะบางคนก็เริ่มร่างเริ่มอะไรทำไปเถอะไม่ผิดหรอก แต่ผลของมันถ้าคสช.คุมสภาอยู่เนี่ย เราไม่มีทางจะได้รัฐธรรมนูญฉบับที่เปิดกว้าง แล้วที่สุดแล้วเนี่ยถ้าสวยังอยู่เนี่ยนะ มันก็จะต้องปิดกั้นไม่ให้ไปถึงนิ้วที่3อยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยแกะไปทีละช่องทีละช่องทีละช่องแต่ไม่ได้แปลว่าทั้ง3อันนี้ทำไม่ได้นะทำไปพร้อมกัน แต่ถ้าจะให้มันสำเร็จเนี่ยอย่าเอามามั่วกันมั่วแล้วถ้ามันเป็นจุดแข็งมันก็ดีแต่ถ้ามั่วแล้วเป็นจุดอ่อน ไปพิจารณากันใหม่นะครับคิดจริงทำจริง นะครับหวังผลได้อย่าสักแต่ทำนะครับด้วยความรักและเป็นห่วงเห็นสู้มายาวนาน นะครับถ้าคิดแบบเดิมทำแบบเดิมชนะเขาไม่ได้หรอกนะ ก็เอามาฝากเป็นข้อคิดนะครับ ขอให้ชนะนะครับขอให้ประชาชนเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆเผด็จการอ่อนแอลงเรื่อยๆแต่อย่าลืมนะครับเผด็จการอ่อนแออย่างไรนะมันไม่ใช่ไปล้มหายตายจากไปเองหรอก มันจะมีวิธีการดิ้นเอาตัวรอดแล้วมันจะอยู่ในอำนาจต่อให้ดูจังหวะการดิ้นของ3ป.ต่อไปนะธรรมนัสที่ว่าแน่ๆถึงตอนสำคัญมาเนี่ยเราอาจจะได้เห็นอะไรดีๆเยอะแยะไปหมด นะครับมันก็ยังต้องพิสูจน์กันนะ แม้กระทั่งเรื่องของ นะแตงโมเนี่ย นะวันเวลามันจะพิสูจน์คน นะใครอะไรแค่ไหนยังไงเดี๋ยวเราได้เห็นกันเหมือนละครมหากาพย์ทีเดียวนะพี่น้องก็ติดตาม ดูนะดูแล้วก็เอามาเป็นบทเรียนพินิจพิจารณาแล้วเราจะได้เห็นอะไรเยอะแยะไปหมดเลย นะครับบุญรักษานะครับสวัสดีครับ